ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GH_KENGODHAND นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง Infinity นะครับ แล้วเซตที่ผมจะใช้คือเป็นเซต จากการ์ตูนเรื่อง ดราก้อนบอล จี ที นะครับนี่ครับสามตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปลงอินนะครับ เป็นเซตจากการ์ตูนเรื่อง ดราก้อนบอล จี ที นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นโกคูนะครับ โกคูร่างลิงแดงนะครับไซโฟขั้นสี่นะฮะ ต่อไปก็เป็นเบจิต้านะครับ เบจิต้าก็เป็นลิงแดงเป็นเป็นลิงแดงเหมือนกันเป็นขั้นสี่เหมือนกันครับ ต่อไปก็เป็นอุบุครับอุบุ อุบุอ่าเป็นไออุบุนี่เป็นเหมือนแบบเป็นจอมันบูกับชาติมาเกิดครับอุบุจอมันบูกับชาติมาเกิดส่วนร่างนี้เป็นร่างที่รวมร่างกับอ่าจอมันบูร่างอ้วนนะฮะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่รวมร่างกัน ระหว่างอุบุกับจอมันบูร่างอ้วน คือเมื่อก่อนอ่ะอุบุเนี่ยมันเคยเป็นจอมันบูไงตัวไอตัวเล็กอ่ะ แล้วก็โดนโกคูไอ้นี่ไป โดนโกคูใช้บอลเกนกิฆ่าแล้วก็ ไปขอพรกับ เทพเจ้ามังมังกรมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ บอกว่าให้จอมันบูเนี่ยเกิดชาติหน้าให้กลายเป็นคนดีก็เลยกลายมาเป็นตัวอุบุอันนี้ โอเค ส่วนตัวเงินก็เหมือนเดิมครับเอาไอ้จังกับ speed ไปส่วนตัว slow เอาคาตาไปแล้วกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูว่าผมจะผ่านไปได้กี่ wave ครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมเลยไป โอเคครับผม ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับผมวาง speed wagon ก่อน อืมแล้วก็คูณสามไป แล้วเปิดเอฟเฟกต์ดูสักหน่อย อ่ะเอฟเฟกต์ อ่าตัวโกคูเนี่ยได้จากอ่าไอ้นี่นะครับอ่าไปลงออกไปลงเลขพระจันทร์นะฮะแล้วก็ใช้โกคูสี่ดาว ถ้าจะไม่ผิดน่าจะยี่สิบตัวครับ ยี่สิบตัว ส่วนเบจิต้าเนี่ยอ่าได้ได้จากตู้ครับตู้สตาร์ดัส ผมวางเบจิต้าก่อนแล้วกันนะ เบจิต้านี่ได้จากตู้สตาร์ดัสนะฮะ ส่วนอุบูนี่ก็หาทำได้เลยครับจะได้ตัวตัวห้าดาวมาแล้วก็เอาไปทำเป็นหกดาวได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ฟาร์มเงินไปไปเรื่อยๆก่อน อ่ะวางไอจังครับผมไอจังวางตรงนี้เลยฮะ เป็นการครอบคลุม อืม ครอบคลุมครอบครอบคลุม ตอนนี้ก็ให้เบต้าตีไปก่อนนะครับ เป็นร่างไซยาโฟเหมือนกันครับ ผมว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะทำไม่นี่มาเป็นขั้นห้า เป็นไอซูเปอร์ซูเปอร์ไซไซยาโฟที่ว่าเป็นโกคูกับเบเอ่อเบต้าร่างลิงแดงเนี่ยล้มร่างกัน กลายเป็นขั้นขั้นห้าแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกขั้นห้าหรือเปล่า แต่ผมเรียกเรียกขั้นห้า เพราะว่าตอนนี้มันเป็นขั้นสี่ไง ลองโกคูสักตัวตรงนี้กัน ปล่อยขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่าสิบเท่า โอเคเดี๋ยวเรามาอัพสักขั้นหนึ่งดีกว่า ให้มันตี ตัว powerful อ่าสามตัวเนี้ยมาจากเรื่องเดียวกันนะครับ ย้ำอีกทีฮะมาจากเรื่องเดียวกัน มาจากดราก้อนบอล จี ที นะฮะดราก้อนบอล จี ที ใครไม่เคยดูก็ไปดูกันได้ครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ฟาร์มเงินไปก่อน ฟาร์มไปให้ตันเลย ฟาร์มเงินไป โอเคใกล้จะตันแล้ว ผมว่าน่าจะถึงร้อย wave อยู่นะ เพราะว่าโกคูลิงแดงกับเบเอเบต้าล่างลิงแดงเนี่ยตอนนี้เขาปรับมาแล้ว เขาปรับปรับมาเรียบร้อยแล้ว ปรับสมดุล เดี๋ยวเราอัพสักหน่อย หนึ่งพันห้า สามพัน โหอัพอัพแค่ห้าพันก็ตีแสนห้าแล้วอะโคตรโหดอะ ตีแสนห้า หกพัน เลดบีมไงท่าใหม่ เลดบีม นี่พลังขึ้นเต่าสิบเท่า อ่าถ้าใครอยากได้ตัวโกคูก็ไปหาทำกันได้นะครับ แต่ว่าเบจิต้าเนี่ยมันมันต้องรอรอเข้าตู้นะฮะ อูบูเหมือนกันอูอูบูก็ไปทำได้ครับ ไปสุ่มตัวทำกันได้ เอ้ยอัพก็มันก็ไม่แพงนะ พูดถึงอะ ผมว่าใช้ลงพวก story ก็ได้เนี่ย อ๋อ ปล่อยอะไรนะบอกยังเกียร์ คันต่อไปสามแสนเก้าใน story ก็ยังลงยังยังใช้ได้อยู่นะโอ้แต่คันนี้น่าจะน่าจะไม่ไม่ได้ละ สี่แสนห้า ค่าอะไรอะ โอ้ ไอ้นี่แน่เลยไอ้อะไรวะมังกรไคโอเนี่ยใช่ไอ้มังกร ชื่อท่าอะไรวะมังกรอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ย ใช้พลังหมัดมังกรเนี่ย โอเคดู damage กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ damage จะอยู่ที่สิบสามล้านนะครับ เนี่ยตัวดีอยู่นะครับไปหาทางมันได้สิบสามล้าน อ่า rate rate ไอออพระจันทร์นะครับ ไอไม่ใช่ rate ออพระจันทร์ rate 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 พระจันทร์ครับพูดผิด rate พระจันทร์วางได้กี่ตัววะเนี่ย โอเควางได้แปดตัวครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามา วางอุบุแล้วกันอุบุ อุบุวางไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องดูระยะก่อน อุบุนี้ก็อัพอัพถูกนะฮะ นี่ครับ อุบุก็ปรับสมดุลใหม่นะฮะเนี่ยคันสุดท้ายใช้เงินล้านหกนะฮะ ตอนแรกมันมันตันแค่ห้าหมื่นมั้งถ้าเราถ้าจำไม่ผิดอะใช้เงินเงินห้าหมื่นก็ตันแล้ว มันใช้ท่าอะไรเนี่ยลองปิดเอฟเฟกต์เนี่ย ผมขอลองเปิด ลองเปิดดูตรงนี้อ๋อขึ้นเต่าเหมือนกัน กำลังขึ้นเต่า เบต้าวางตรงนี้สักตัวกันนะ <coughs> แต่ละตัวในปรับสมดุลตีดีทุกตัวเลยนะ อันนี้เป็นพลังขึ้นเต่าอ่า ในในในเรื่องเนี่ยเบจิต้าที่มันแปลงร่างเป็นเป็นไซเป็นไซยาโฟได้เนี่ยคือไอ้นี่ครับ อ่าแฟนโกแฟนเบจิต้าตัวบูมาเนี่ยช่วยไอ้นี่ สร้างขึ้นพลังอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ทำให้ไอ้เบจิต้าเนี่ยปลดล็อกออกมากลายเป็นอ่าไซโฟคันซีเหมือนโกคูเลยฮะ สิบห้าล้าน อันนี้สิบสามล้าน อันนี้อัพทั้งใช้กันทั้งหมดประมาณเกือบเกือบสองล้านอ่ะเนี่ย ประมาณล้านล้านหกล้านเจ็ดอ่ะ ไอ้ตัวนี้ใช้เงินประมาณ เกือบสองล้านประมาณล้าน ล้านล้านเก้าไหม ประมาณล้านล้านแปดอ่ะเกือบเกือบเกือบล้านเก้า โจมตีต่างกันแค่ damage กับกับวิ อันนี้โจมตีห้าวิสิบสามล้านอันนี้สิบห้าล้านโจมตีหกวิ อันนี้แรงโอ้แรงมันกว้างกว่า ผมว่าวางต้องวางต้องวางตรงกลางอ่ะเดี๋ยววางต้องวางตรงกลาง มาตรงกลาง อืม ครบแล้วแปดตัว อุบุนี่ก็น่าจะกว้างอยู่มั้งโอเค อุบุอุบุเดี๋ยววางอุบุผมว่าวางตรงนี้ดีกว่า วางตรงนี้ เบจิต้าก็น่าจะวางตรงนี้แล้วกันนะ เบจิต้า โอเครอบวง รอบวงเลยโอเคแจ๋ว มามาดูกันจะผ่านไปได้กี่เวฟครับผม สีทองอลาม ส่วนคาตาคุริเออยังไม่ได้วางคาตานี่ว่า คาตาวางตรงนี้แล้วกัน ให้มันโดนให้มันโดน damage ด้วย buff damage ช่วยกันตี ไอ้จังต้องคอยดูไอ้จังว่าวงมันถึงไหนอะวาง ให้มันโดน buff ด้วยตรงนี้แล้วกันนะ กันไว้ ก็ไม่ถึงว่ะ วางนี้เพิ่มอีกสักตัว เผื่อมันมีตัวโคลนวิ่งวิ่งมา ตัวโคลนตัวโคลน โอเคเดี๋ยวเราจะกอคลิปไปถึงตอนที่มอนใกล้ถึง ใกล้ใกล้ถึงบ้านแล้วกันครับโอเค เดี๋ยวจะตัดภาพไปถึงนั้นเลย ตอนนี้ก็ผ่านมาเก้าสิบเจ็ด wave แล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ด wave แล้ว อีกเหลืออีกสาม wave ก็จะครบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออัพแค่อุบุอย่างเดียวครับ อุบุยังยังไม่ตันเลย รออัพอยู่ ตอนนี้ก็ผมปรับมาคูณหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะผ่านไหมเนี่ย เนี่ยมันจะหลุดแล้ว เอฟเฟกต์อลังการเหลือเกิน เออจะจะถึงร้อยไหมเนี่ย ถึงวะ จะถึงร้อยไหม โอ้ damage สองร้อยกว่าเลยเหรอ เลือดสองร้อยกว่าโน่น่าจะไม่ทันแล้วแหละ เข้าไปแล้วตุ่ม เรียบร้อยผม ก็ได้แค่เก้าสิบแปด wave ครับผม เซตดราก้อนบอล จี ที โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาตัวร้ายมาลงนะครับ มาดูกันที่ว่าจะได้กี่ wave เดี๋ยวผมจะเอาตัวร้ายมามาลงครับ ตัวร้ายจากเรื่องดราก้อนบอล จี ที นะครับ โอเคก็ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You know, you know you have to know.